สวัสดีครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Photo Farm พบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับ ปลูกฝรั่งนะครับ สอง ปีทำไงให้ได้เงิน สามพัน บาทต่อต้นต่อปี ทำยังไงเดี๋ยวตามมาดูเลยครับ เนี่ยครับพามาดูต้นที่สมบูรณ์นะครับ ต้นที่สมบูรณ์เนี่ย ตัวนี้ต้น สอง ปี ต้น สอง ปีเนี่ยนะครับ ก็ได้ สามสิบ กิ่งเป็นอย่างต่ำนะครับ ทั้งการทำกิ่งตอน แล้วก็ส่วนผลเนี่ยก็จะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ สามสิบ โลเนี่ยในหนึ่งปีเนี่ยก็จะได้อยู่ นะครับเนี่ยครับ เงินพันก้อนแรกนะครับ ก็มาจากการขายลูกฝรั่งนะครับ ขายลูกฝรั่งก็ ต้นหนึ่งนะครับ ถ้าเข้าปีที่สองเนี่ย ได้เฉลี่ยประมาณสักสามสิบโล ต่อต้นนะครับ ต่อปีนะครับ จริงๆก็อาจจะได้มากกว่านั้นด้วย อยู่ที่เราบำรุงรักษาตัวต้นขนาดไหนให้น้ำให้ปุ๋ยดีขนาดไหนนะครับ แต่นี้ก็ตีโดยค่าเฉลี่ยนะครับ ตีต่ำๆไว้ก่อนก็ราวๆสักสามสิบโลนะครับ ได้อยู่ เข้าปีที่สองเนี่ยนะครับ สามสิบโลโลละสามสิบห้าบาทนะครับ ก็ได้เงินประมาณพันบาท นะครับ อันนี้เฉพาะขายลูกนะครับ ส่วนรายได้อันดับที่สองนะครับ มาจากกิ่งตอน มาจากกิ่งตอนนะครับ ต้นหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดเข้าปีที่สองเนี่ย ก็โดยเฉลี่ยก็ได้ราวๆสามสิบกิ่ง นะครับ สามสิบกิ่งเนี่ย ปีหนึ่งก็ได้ประมาณสักสองรอบกว่าๆเกือบสามรอบด้วย อยู่ที่ว่าถ้าปีนั้นฝนดกฝนดีนะครับ ก็อาจจะได้เยอะกว่านั้นด้วยนะครับ แต่นี้ตีไปประมาณสักสามสิบกิ่งนะครับ สามสิบกิ่งก็ขายกิ่งละสิบห้าบาท นะครับ สิบห้าบาทก็ได้เงินประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาท สี่ร้อยสิบบาทคูณสองก็ได้ประมาณเก้าร้อยบาทนะครับ แล้วก็ถ้าฝนดีอย่างที่เรียนไปก็ได้ประมาณสักพันบาท นะครับ ขายกิ่งตอนก็ได้พันหนึ่งแล้ว นะครับ ได้เงินพอๆกับขายลูกเลยอันดับสุดท้ายนะครับคือการขายกิ่งชำนะครับ การขายกิ่งชำ เรานะครับเพิ่มมูลค่า ปกติเนี่ยขายกิ่งตอนก็คือเราได้สิบห้าบาทนะครับ แต่ถ้าเราชำแล้วนะครับ กิ่งสวยงามแบบนี้นะครับ แล้วก็ขายได้ประมาณสักสามสิบห้าบาทนะครับ ก็จากขายกิ่งตอนได้พันบาทเนี่ย ก็เพิ่มเข้าไปอีกเท่าหนึ่งก็เป็นสามสิบห้าบาทนะครับ ก็รวมๆแล้วก็ได้เฉลี่ยประมาณ สองพัน บาทนะครับ ในการขายกิ่งตอนกิ่งชำนะครับ แล้วก็รวมแล้วกับตัว ขายลูก นะครับ ได้ประมาณสักพันบาทต่อต้นต่อปีนะครับ ก็โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยต้นหนึ่งเนี่ย สามพัน บาทก็สามารถจะทำได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ วันนี้ก็มาแนะนำนะครับ วิธีการหาเงินจากต้นฝรั่งต่อต้นนะครับทำยังไงให้เกิดมูลค่า แทนที่เราจะขายลูกอย่างเดียวนะครับ ขายลูกขายลูกขายลูกอย่างเดียวรอเก็บลูกอะไรเงี้ย กิ่งตอนเนี่ยก็ก็ขายได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าตอนดีๆหน่อยนะครับ ดูแลดีๆหน่อยเนี่ย กิ่งตอนก็สามารถทำได้ทั้งปีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทางสวนเนี่ยก็จะทำเฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับ มันจะดูแลง่ายกว่าอะไรเงี้ยเนาะนะครับ วันนี้ก็มีมาฝากประมาณเท่านี้ นะครับยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่ง Photo Farm เหมือนเดิมนะครับทาง YouTube ก็หนึ่งศูนย์หนึ่ง Photo Farm นะครับฝากก็ไปติดตามด้วยนะครับคนติดตามยังน้อยอยู่นะครับก็ยังไงก็ยังทำเรื่อยๆแหละนะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวจะมีคนติดตามอีกเยอะนะครับเป็นหมื่นเป็นแสนอะไรเงี้ยนะครับก็ลองดูแล้วกันยังไงก็ วันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับแล้วก็สวัสดีครับ